เป็ดเอ้ยเป็ดเป็ดมองแม่ก่อนเป็ดจ๋าเออ เป็ดมองแม่หน่อยเออนั่นละ ขอแค่หนึ่งนาที ขอหนึ่งนาทีเท่านั้นนั่งนิ่งๆให้แม่ นั่งนิ่งๆให้แม่ แม่ขอถ่ายแค่หนึ่งนาทีจริงๆแล้วทีนี้มาดูอุปนิสัยใหม่นะ แถวข้างล่างด้วยยายหมูปิ้งกับข้าวหอมก็จะจ้องรอแต่ว่าแม่จะพูดว่าอะไร ฟังฟังทุกอย่างรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะรู้แต่ว่าอย่าพูดเดินเหมือนเดิมคันคันอีกแล้วเห็นไหม อ่า ฟังแต่แค่ว่าแม่จะบอกว่าได้รับรางวัลเมื่อไหร่หอมหอมใช่ไหมใช่ไหมแม่พูดอะถูกไหมหอม ไข่แดงเหมือนกันซันเหมือนกันก็จะประมาณนี้แต่อย่าพูดกันดูนะอย่าพูดเดินกำลังเกาเห็นไหมนั่นแหละอย่าพูดเดินอ่าอ่ะโอ้โอ้เหนื่อยแล้ว อ่ะเป็ดเป็ดก็จะเป็นผู้ที่ไม่สนใจโลกยกเว้นตอนที่บอกแม่บอกว่าเป็ดเอารางวัลไหมเป็ดเป็ดเอารางวัลไหมอ่ะเห็นไหมหัน พี่ทองคำก็จะแบบนี่แหละนอนกลมๆเฉยๆส่วนไข่หวาน ไข่หวานก็จะอย่างนั้นแหละท่าเดิมนี่เห็นไหม กี่คลิปกี่คลิปไข่หวานก็อ่านมาทำไม <laughs> แม่กำลังนินทาหนูอยู่เลย <laughs> อ่ะไม่ต้องลงมานะเดี๋ยวแม่เอาไปแจกถึงที่โอเคไหมนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่เอารางวัลไปให้โอเคนะคะขอบคุณมากในความร่วมมือในการถ่ายทำครั้งนี้สุดยอดเยี่ยมที่สุด อุ้ยตกเฟรมอีกแล้วเยี่ยมที่สุดในโลกเยี่ยมเยี่ยม เก่งอะไรขนาดนี้ลูกแม่เก่งที่สุดเลยเยี่ยม